สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ ดิ่งเต็นท์ยี่สิบแปดนะฮะนะครับ วันนี้ผมมีรถกระบะ สี่ ประตูยกสูงนะฮะเป็น Toyota Revo Rocco นะฮะ สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบเก้า ผมบอกได้เลยว่าถูกที่สุดในท้องตลาดนะ ปัจจุบันนะฮะใครหารุ่นนี้อยู่นะพลาดไม่ได้เลยนะ เข้ามาเป็นแฝดเลยนะ ทั้งสองคันเป็นสีบรอนซ์เงินนะ ปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันทั้งคู่เลยนะฮะ เป็นขับสองนะครับพี่นะฮะ สองคันนี้สนนราคาพิเศษถูกที่สุดในท้องตลาด ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน กว่าบาทนะนี่ฮะ ออกได้ทุกอาชีพทั่วไทยพ่อค้าแม่ขายนะฮะตลาดนัดนะฮะอาชีพอิสระ ขับแก๊ป อ่านะได้หมดเลยนะ รายได้ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะฮะติดต่อสอบถามทักมาได้เลยด่วนๆนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะฮะได้รถสวยบางเดิมนะ ทั้งสองคันนะ มาก่อนได้เลือกก่อนนะนะ มาเลือกก่อนได้เลยนะสองคันนี้นะฮะ นี่ฮะรถเพิ่งเข้านะฮะยังไม่ได้สปาทำความสะอาดเก็บงานใดๆนะ สภาพสวยโครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนการันตีนะฮะนี่ครับอ่ะเดี๋ยวก่อนไปรับชมรายละเอียดตัวรถนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิดนึงนะฮะแล้วก็ไปดูกันเลยนะ Toyota Revo Rocco นะฮะสองคันนี้เนี่ยไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์นะแล้วก็ไฟ daytime นะไฟ daytime เป็น แอล อี ดี อย่างนี้เลยนะอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดไฟให้ดูอยู่นะนะไฟ daytime อย่างนี้นะฮะ ทั้งสองคันนะฮะ การันตีนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะด้านหน้าเขาเนี่ยกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นอ่า piano black นะเป็นดำเงานะฮะแล้วก็กระจังหน้าเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบเสร็จสรรพนะฮะ นะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบเสร็จสรรพนะฮะรถสวยๆบางๆเดิมๆนะด้านข้างเขาเนี่ยจะมีคิ้วนะ คิ้วล้อนะฮะซุ้มล้อนะติดรถนะสเปคเดิมโรงงานนะฮะพร้อมกับตัวล้อแม็กอลอยลมดำมาให้ครบเสร็จสรรพนะฮะเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะฮะล้อแม็กไม่มีคูดไม่มีเบียดนะนะครับขอบสิบแปดนะฮะนะครับนี่ฮะสวยบางเดิมนะ อ่ะ มาดูกันต่อนะครับ นี่ ได้สวยๆหล่อๆเท่ๆนะฮะ สองจุดแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะฮะนะครับ ถือว่าอัตราเร่งเนี่ยตอบสนองได้ดีเลยนะฮะ ด้านข้างเขาเนี่ยได้กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะไฟเลี้ยว แอล อี ดี ข้างหูกระจกมีมาให้ครบเสร็จสรรพนะฮะ มือเปิดได้เป็นสีดำนะแล้วก็เป็น smart keyless ทั้งซ้ายและขวานะครับ โอ้โหนะเปิดมาเนี่ยฮะขนาดรถยังไม่ได้สปาทำความสะอาดเก็บมานะนะครับด้านหน้าได้ลำโพงมานะพร้อมกับตัวลำโพง tweeter นะฮะมาให้เพิ่มอรรถรสในการรับชมรับฟังนะฮะ พนักเท้าแขนบูนวมหุ้มหนังมาให้นะฮะฐานสวิตช์นะฮะเป็น piano black นะพร้อมกับตัว กาบมือเปิดเนี่ยนะครับนี่ฮะเป็นออโต้นะฮะทุกบานนะ Rocco ได้เป็นออโต้ทุกบานนะก็คือ one touch กดขึ้นลงครั้งเดียวนะฮะมีตัว protection jam กันหนีบให้เสร็จสรรพทุกบานทุกประตูด้วยนะครับ นะฮะ scuff plate นะฮะ จากโรงงานเดิมๆนะเบาะหนังนะครับภายในคุมเบาะหนังโทนสีดำมาให้เบาะฟูๆตึงๆทุกที่นั่งนะฮะนะครับ ตัวเบาะเนี่ยเขาจะมีตัวรูระบายความร้อนด้วยนะนะ นี่ครับทั้งที่นั่งแล้วก็พนักพิงนะ โครงสร้างเดิมครับนะน็อตไม่มีขยับนะฮะใครสนใจหาอยู่รีบติดต่อสอบถามมานะครับออกได้ทุกอาชีพทั่วไทยนะฮะไปออกที่ไหนติดขัดนะออกไม่ได้ใช้เอกสารยุ่งยากนะแนะนำติดต่อสอบถามมาที่ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สามได้เลยนะ นะครับมีไฟแนนซ์สถาบันการเงินเนี่ยรองรับเกือบยี่สิบสถาบันนะฮะนะรับสดไม่มีเครดิตนะฮะอายุงานสี่เดือนขึ้นไปนะที่อื่นออกไม่ได้นะติดต่อสอบถามมาเลยนะนี่ฮะแอร์หลังก็มีมาให้ครบเสร็จสรรพนะพนักเท้าแขนที่วางแก้วน้ำนะฮะมีให้นะฮะ โอ้เย็นเร็วทันใจและเป็นกระบะมีแอร์หลังอย่างนี้กว้างด้วยนะฮะ อ่า นี่นะ โอ้โห คันนี้เหลือแค่สปาทำความสะอาดนะสองคันนี้นะนะฮะสติ๊กเกอร์ Rocco อยู่ด้านข้างนะฮะโคมไฟท้ายแท้เดิมนะฮะทั้งซ้ายและขวานะฮะ ด้านท้ายเนี่ยได้กันชนเป็นสีเทา metallic มาให้เสร็จสรรพนะครับนะ เนี่ยฮะ ตัวอักษรรีโว Hilux นะครับมีให้ครบเสร็จสรรพสวยๆหล่อๆเท่ๆพร้อมกับไฟเบรกตรงที่สามนะฮะอยู่ตรงฝาท้ายกระบะ ตัวกล้องเนี่ยจะอยู่ข้างมือเปิดนะนะฮะตัวกล้องถอยนะฮะอยู่ข้างมือเปิดนะฮะ รถเข้ามาเนี่ยรถไม่มีช้ำนะครับแล้วราคาผมบอกได้เลยว่าถูกที่สุดในท้องตลาดนะครับหาราคาแบบนี้ไม่ได้แล้วนะฮะนะครับ เนี่ย ร่องรอยบรรทุกหนักไม่มีนะฮะเหลือแค่สปาทำความสะอาดครับลูกค้านะฮะ เหลือแค่สปาทำความสะอาดแค่นั้นเองนะสีบอลทั้งคู่นะทั้งสองคันนะครับ นี่ฮะ ตัวรถแห้งๆคลีนๆนะสปาทำความสะอาดได้นะครับนะครับผ่อนอยู่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะโอ้ได้ขับ Rocco เลยนะฮะโอ้โหเท่มากนะฮะ ไล่ฝ้าหลังมีมาให้ครบเสร็จสรรพนะมาดูฝั่งคนขับกันนิดนึงนะฮะ นี่ฮะ นี่ ออโต้ทุกบานฮะ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับนะฮะ นี่ฮะ ฝาถังนะฝากระโปรงหน้านะฮะแล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะซ่อนอยู่นี่นะครับ นะฮะตรง แดชบอร์ดของคอนโซลเนี่ยเขาจะตกแต่งด้วย piano black พร้อมกับแถบโครเมียมนะฮะ นี่ฮะหล่อหรูหราเลยนะครับพวงมาลัยสามก้านนะฮะนะหุ้มหนังเดินด้ายใยแมงมุมมาให้เสร็จสรรพนะฮะเป็น multifunction นะพวงมาลัยนะฮะเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้นะฮะพร้อมกับตัว cruise control มีมาให้ครบเสร็จสรรพนะฮะไฟหน้ามีระบบออโต้นะนี่ฮะ เปิดให้อัตโนมัตินะ เวลาที่เราขับกลางวันนะ เลี้ยวขึ้นห้างขึ้นอาคารลงอุโมงค์สายตาเราพร่ามัว เปิดระบบออโต้ครับ เดี๋ยวไฟหน้าเขาเปิดให้อัตโนมัตินะฮะเราปลอดภัยไม่เฉี่ยวชน barrier ไหล่ทางหรือว่ารถคันข้างหน้าแน่นอนนะฮะ จอ touch screen ครับผมนะฮะจอ touch screen พร้อมกล้องถอยนะฮะ แอร์ออโต้นะครับ แสดงผลแบบดิจิตอลมาให้ครบเสร็จสรรพนะฮะมีตัว auto off นะ ตรงนี้นะฮะ auto off มาให้ พร้อมกับตัว traction control ฮะกันลื่นไถลนะฮะนี่ยังไม่รวมถึงกับพวกเอ่อ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะฮะกระจายแรงเบรกเสริมแรงเบรกนะฮะมีให้ครบเสร็จสรรพเลยฮะแอร์แบ็กก็ได้เป็นเจ็ดใบนะปลอดภัยแน่นอนนะครับ และเครื่องยนต์ของโตโยต้าบอกได้เลยว่าอึดถึกทนนะ ใครขับนี่หล่อเท่มากเลยนะฮะอ่ะนะฮะมีทั้งตัว Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะฮะนี่ฮะมีตัวโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยนะ สามารถ change เกียร์ได้นะ โอ้โหนะอุ้ยแอร์เย็นเย็นฉ่ำเลยนะฮะฝ้านะฮะฝ้ารมดำทำอ่าสีดำนะนะครับ ก็ดูหล่อ ดุดันไปเลยนะ ออกแนวสปอร์ตเลยนะฮะ นี่ครับ สวยบางเดิมทั้งสองคันนะ ใครสนใจรีบติดต่อสอบถามมาด่วนนะพี่นะ ผมบอกได้เลย อยู่ไม่นานแน่นอนนะ ผมเปิดราคาเนี่ย ถูกที่สุดในท้องตลาดนะครับผ่อนอยู่ เก้าพัน นะ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ รายได้ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะฮะ อายุงาน สี่ เดือนขึ้นไปนะ จบเลยนะฮะ นี่ครับ ได้สองคันนี้มาเนี่ย โอ้โห ผมบอกได้เลย จริงๆเอ่อราคาท้องตลาดเนี่ย ข้ามหกแล้วนะ <laughs> นะครับ นี่เปิดให้เอาใจสาย เอฟ ซี เราเลยนะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟังไม่ผิดครับนะ ออกได้ทุกอาชีพทั่วไทยนะฮะ รถประวัติดีนะครับ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิม เหลี่ยมสีสันตัวรถบางเดิมนะฮะ เบาะไฟฟ้าคนขับปรับสี่ทิศทางนะครับ นี่ฮะ มาก่อนได้เลือกก่อนนะพี่นะ มาดูตัวรถชอบคันไหน เอาคันนั้นนะฮะ อ่ะ มาผมทวนให้นะครับ สองคันนี้นะครับ หล่อหล่อเท่ๆ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ นะฮะ เนี่ยฮะ อย่างที่แจ้งไปนะ ออปชั่นฟังก์ชันเนี่ย จะหนักจะเต็มอยู่แล้วนะฮะนะ เรื่องความปลอดภัยนะฮะอ่ะมาในส่วนเรื่องราคาถูกที่สุดในท้องตลาดนะฮะ ในส่วนของสถาบันการเงินนะฮะ มีรองรับ ยี่สิบ สถาบันการเงินนะฮะ ออกได้ทุกอาชีพนะนะครับ รับสดนะครับ ไม่มีเครดิต อายุงานน้อย อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ติดแท็กซิ่งทักมาเลยนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะฮะก่อนจากกันวันนี้ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีเข้ามาอีกเนี่ย ผมจะได้ลงคลิปให้นะนะครับ เผื่อเด้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์แล้วมีคันไหนถูกตาต้องใจเหมือนสองคันนี้จะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะ ผมบอกได้เลยต้องรีบต้องด่วนนะนะ ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดแบบนี้นะฮะไม่ได้มีง่ายๆแน่นอนนะครับ โอเค วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากครับผม สวัสดีครับ